แฟนๆ ว่าไงหลังมีกระแสเตรียมดึงลิซ่าBLACKPINK ร่วมงานส่งท้ายปี นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าชื่อของไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINK หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลทรงอิทธิพลจริงๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะในไทยหรือในเอเชียในตอนนี้ แต่ชื่อของลิซ่าBLACKPINK นั้นโด่งดังไปไกลถึงระดับโลกแล้วทำให้ใครๆ ก็อยากจะรู้จักและอยากจะร่วมงานกับเธอทั้งนั้น และต้องบอกเลยว่าลิซ่าBLACKPINK สร้างปรากฏการณ์ฮือฮาเลยทีเดียว กับกระแสลูกชิ้นยืนกินของพี่น้องชาวบุรีรัมย์กลายเป็นของกินยอดฮิตชั่วข้ามคืนทำให้ล่าสุดมีข่าวมาว่านายยุทธศักดิ์ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มีแนวคิดผนึกกำลังจากภาคเอกชน ผ่านการดึงตัวลิซ่าBLACKPINK มาร่วมงานเคาน์ดาวน์ท้ายปีต้อนรับปีใหม่ 2022 ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อหวังช่วยฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และโปรโมทดึงนักท่องเที่ยวจากต่างชาติทั่วโลกเข้าไทย เรื่องนี้แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไร ส่วนจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอติดตามรอลุ้นกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ